สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูตุ๊กตานะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอาหารบ้านเราค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าอาหารหลักของเรามีกี่หมู่ อาหารหลักของเราจะมีทั้งหมดห้าหมู่นะคะ หมู่ที่หนึ่งก็คือโปรตีนค่ะ ก็จะได้มาจากนมไข่เนื้อสัตว์ต่างๆ ถั่วเมล็ดแห้งค่ะ หมู่ที่สองก็คือคาร์โบไฮเดรตค่ะ ก็จะได้มา ประเภทข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลค่ะ หมู่ที่สามก็จะเป็นวิตามินและแร่ธาตุนะคะ ก็จะได้มาจากพืชผักชนิดต่างๆค่ะ หมู่ที่สี่ก็จะเป็นเกลือแร่นะคะ ก็จะได้มาจากผลไม้ชนิดต่างๆเช่นกันค่ะ ส่วนหมู่สุดท้ายก็คือหมู่ที่ห้านะคะ ก็จะเป็นไขมันค่ะ ไขมันก็จะได้มาจากน้ำมันและไขมันจากพืชและสัตว์ ไขมันจะช่วยให้พลังงานนะคะ เช่นเคยนะคะ คุณครูก็มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำนะคะ นั่นก็คือกิจกรรมสร้างสรรค์การปั้นดินน้ำมันนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูสื่อและขั้นตอนวิธีการปั้นได้แล้วค่ะ อุปกรณ์ของเราก็คือดินน้ำมันค่ะ แล้วก็แผ่นรองดินน้ำมันค่ะ ต่อไปเรามาดูขั้นตอนการปั้นได้แล้วค่ะ
วันนี้ครูจะให้เด็กๆปั้นอาหารสองชนิดนั่นก็คือน่องไก่และปลาค่ะ ก่อนอื่นเราจะเตรียมดินน้ำมันไว้จำนวนสองก้อนนะคะ ให้เด็กๆนำดินน้ำมันก้อนที่หนึ่งมาปั้นเป็นรูปน่องไก่ค่ะ โดย ลักษณะของน่องไก่ด้านบนจะมีขนาดใหญ่ และด้านล่างจะมีขนาดเล็กค่ะ เมื่อเด็กๆปั้นเสร็จแล้วต่อไปเรามาปั้นปลากันนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนวดนวดบีบดินน้ำมันเพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กของเด็กๆ ให้เด็กๆนวดไปเรื่อยๆนะคะ ลักษณะของปลาก็จะมีหัว ครีบ ลำตัวและหางนะคะ ก่อนอื่น คุณคุณครูจะปั้นหัวก่อนค่ะ ต่อมาเราก็จะมาปั้นหางนะคะ หางปลาก็จะมีครีบนะคะ ต่อไปเรามาปั้นครีบปลานะคะ ก็จะมีครีบออกมาด้านบนและด้านล่างนะคะ ให้เด็กๆตรวจดูนะคะว่าเราปั้นถูกไหม เมื่อปั้นเสร็จให้เด็กๆตรวจดูความเรียบร้อยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆทำกิจกรรมได้ไหมคะ เด็กๆสามารถปั้นดินน้ำมันได้ที่เด็กๆต้องการเลยนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้แน่นอนค่ะ ค่ะ ในขณะที่เด็กๆทำกิจกรรมอยู่นั้น รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูชื่นชมทางไลน์ด้วยนะคะ และเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วเด็กๆอย่าลืมเก็บอุปกรณ์เข้าที่ให้เป็นระเบียบด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็มีกิจกรรมให้เด็กๆทำเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย